ครับ
เสียงเธอได้ยินนี้
นี่เรามา อยู่ที่
เสียงกัน
สวนคุณเล็ก
ในคืน
นครนายกนะครับ มาถึงเราก็ ลงเล่นน้ำกัน เล่นน้ำเสร็จเดี๋ยวเราก็จะกิน ข้าวนะครับ คืนนี้เราอยู่ที่สวนลุงเล็ก สายแคมป์เจอน้ำใสๆ ก็เย็นสบายนะครับน้ำใสไหลเย็น น้ำไม่ลึกนะครับเล่นได้สบาย นะครับ เราอยู่กันที่สวนลุงเล็ก ที่สวนคุณเล็กนะครับสวนคุณเล็กนะครับ
ครับ วันนี้
บรรยากาศติด น้ำเลยติดลำธารเราจอดรถกัน
ขณะนี้รายงานอยู่ในลำธาร
ติดลำธารเลย ก็อาบน้ำกันสบายสบาย
ท่าน้ำขุนด่านสวนคุณเล็ก
ได้เล่นน้ำกันทั่วหน้าน้ำใสไหลเย็นนะครับ
เรา รายงานสดนะครับ
น้ำใสไหลเย็น
จากลำธาร
เดี๋ยว
นี่
เราก็จะไปต่อกันที่
บอกด้วยที่น้ำปลากำลังมาไม่ต้องมากันนะครับ นี่
ย้ายที่ไปนะครับ
น้ำปลากำลังมา
ย้ายที่ไปเรื่อยอีกคืนพรุ่งนี้เราก็จะย้ายที่กันไปเรื่อย
ตอนนี้ น้ำป่ากำลังมาใส
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนลุงเล็ก
เย็นฉ่ำ
สวนคุณเล็กนะครับสวนคุณเล็กนครนายกนะครับ
ตอนนี้ 10 โมงกว่า
ใครที่ยังไม่ได้ มาก็เชิญได้นะครับ ค่าเข้า
อ๋อนู่นเนาะ
คนละ200สามารถเล่นน้ำได้นะครับ
คิดว่าประมาณ 8-9 กี่โมงเนี่ย
สวนคุณเล็ก
10 โมงมั้ง
สวนคุณเล็กนะครับสายแคมป์
ฮะ 4
ต้องมานะครับ
เอ้
บรรยากาศดีมากนะครับ
ย นี่พอลงน้ำเร็ว
นี่ก็เขียนป้ายเขียนท่าน้ำขุนด่านนะครับ สวนคุณเล็กนะครับเป็นทางน้ำผ่านนะครับทางน้ำผ่าน มีทั้งรถ แคมป์มาจอดนอนมีทั้งเต็นท์นะครับโซนที่เป็นเต็นท์ก็มี โซนที่ใครไม่มีรถมารถแคมป์มานอนก็เต็นท์มานอนได้นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับน้ำ ไหลตลอดเวลา
นี่
ครับ
เวลากี่โมง
ไหลตลอดเวลา
จะ10 โมงแล้ว อาบน้ำก่อน
ครับ ก็ได้เล่นน้ำกันชุ่มใจไป
จะกลับกล้องก่อน
ครับ น้ำกันชุ่มใจไปเลย ที่นี่ครั้งหนึ่งคืน
นี่อาหารเช้า ปลาหมึกทอด
อันนี้กับข้าว
อันนี้พ่อครัวทำอะไร
เช้านะครับ
พ่อครัวทำลายยำไข่เค็ม
กับข้าวเช้า
ยำไข่เค็ม
ครับ
นี่พ่อครัวหัวป่า
ยำไข่เค็ม
ครับ
ตอนนี้เช้าไข่ยังไม่เค็ม
พ่อครัวหัวป่านะครับ
พอดี
นี่ก็เพื่อนเราพ่อครัวหัวป่า
มาน้ำตกไข่เลยไม่ค่อยเค็มเดี๋ยวถ้าเกิดไปทะเลจะเค็มกว่านี้
ไข่ไม่ค่อยเค็ม ไอ้ยงเกิดไอ้ยงช่องเนี้ย
ช่วยกันทำคนละไม้คนละมือเดี๋ยวก็ได้กินนะครับ
ไล่กันมันได้ปากเดียยงอ่ะไปคนเดียวเดินไล่คนเดียวไอ้บ้า
มีอาหารเช้าของเรา
ชุดกระเทียม
มื้อนี้ก็เป็น
นี่ไข่เค็ม
ข้าวต้มนะครับ
ยำไข่เค็มอ่างทองแต่มากินนครนายก
ข้าวต้มกุ้ย นะครับข้าวต้มกุ้ย
นี่เราอยู่ที่ท่าน้ำขุนด่านสวนคุณเล็ก
เราจะมี ปลาหมึกทอดหอมๆ
นี่น้ำตกเป็นยังไง
บรรยากาศนะครับ
บรรยากาศ
น้ำไหลติดลำธารเลย
โอ้น้ำใสน่าเล่น
หาแบบนี้ยากนะครับแบบนี้หายากมาก
ไม่พอ
ก็ใครที่พอมีเวลาก็แวะมาได้นะครับสวนคุณเล็กนะครับนครนายก search ใน Google Map เลยนะครับแผนที่มาได้เลยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวรอกระเทียมแป๊บนึง
สวนคุณเล็กนครนายกนะครับสวนคุณเล็ก
นี่ซื้อ
บรรยากาศจะติดน้ำแบบนี้เลย
ซื้อหัวแบบนี้ ไฟฟ้ากด
โซนตรงนี้รู้สึกจะเพิ่ง เปิดใหม่
ต้องค่อยเป็นค่อยไป
ที่ตรงนี้ที่เราลงมาจอดนี้ก็คือเปิดใหม่ เมื่อคืนเราก็นอนกันอยู่ริมนี้เลย
ค่อยเป็นค่อยไป กำแพงเมืองจีนสร้างวันเดียวไม่เสร็จ
เสียงน้ำไหลดังมาก
นะ
น้ำไหลทั้งคืนบรรยากาศเงียบสงบนะครับ มีแต่เสียงลำธารเสียงน้ำไหล ซึ่งเราก็ได้ ฟิลไปอีกแบบหนึ่งนะครับ
ไม่ตื่นมาไม่ตื่นมา
นี่ชมรมคนเบื่อบ้านนะครับ
เดินมาแล้ว
มีบ้านแต่พาเป็นร้านไม่นอน ชอบมานอน
ตีห้าเดินออกกำลัง
ตามป่าตามเขาตามลำธาร ชอบนอนในรถนะครับหาที่บรรยากาศนอนกัน
โน่นนอนเค้งอยู่
มาเที่ยวได้สัมผัสธรรมชาติอากาศสดชื่น ตื่นเช้ามานี่โอ้อากาศสดชื่นเสียงน้ำไหลทั้งคืน
รู้กระจกมันไม่รู้เหมือนเห็นอะไรสักอย่างตรงไฟนะ
ครับ ดีมากนะครับชีวิตคนเรานะครับก็
เดี๋ยวชะโงก
ว่ากันไปนะครับ
เราก็กลัวตัวอะไรจะมา
ยาม ชีวิตหลังเกษียณก็
แต่อย่างอื่นไม่ว่ากลัวงู
เหมือนบั้นปลายชีวิตเราก็ต้องทำให้มีความสุขนะครับนี่
นั่นปลามันใหญ่
พี่สำเภานะครับพี่สำเภาอยู่ด่านช้างนะครับ
ขึ้นน่ะกลางคืนคนเงียบๆ รถไม่ขึ้นแล้วแต่ว่ามันจะเลื้อยมานี่ไง
เป็นสท.นะครับ สำเภาอยู่ด่านช้างนะครับ มีรถจัดเต็มนะครับ ทำภายในหมดไป 2-3 แสนนะครับแอร์เย็นฉ่ำ ทีวีตู้เย็น หม้อหุงข้าวไมโครเวฟ ทุกอย่างมีหมดนะครับ นี่
นี่เป็นยังไง
ครับ เราลงเล่นน้ำกัน แต่เช้าเลย
น้ำใส
ลงเล่นน้ำกันแต่เช้า
ไหลแรง
นะครับ ตอนเช้านี่น้ำใส
ครับบรรยากาศธรรมชาติ
เย็นมากครับ
ไม่มาไม่รู้
น้ำไหลทั้งคืนนะครับใสทั้งคืนไม่ต้องกลัวนะครับ
อุปกรณ์น้ำผักไทย
น้ำใส
ไปนี่นะ
สะอาดนะครับ เย็นสบาย
วันนี้มา
นะครับนี่
3 คันเลย
ใสสะอาดเย็นสบาย
บรรยากาศธรรมชาติ
ครับ ก็
ต้องเล่นน้ำยามเย็น
ชวนเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆ The Camper
น้ำยามเย็น
ทั้งหลายนะครับ ชาวแคมป์นะครับ ใครที่เคยมาแล้วก็จะรู้ว่าบรรยากาศเป็นยังไง
ตามมาเลยตามมาเลยน้ำใสสะอาดเย็นชื่นใจ
แต่ใครที่เคยไม่เคยมาก็ เป็นอีก จะเห็นบรรยากาศแล้ว
ครอบครัวกำลัง
โอ้น้ำน่าเล่นมากเด็กๆชอบเลยนะครับ
ปรุงอาหารครับปรุงอาหาร
ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอม
โอ้น้ำใสไหล
ก็
ใจ
แวะเวียนมาได้นะครับ เราจะเปิดทุกวันนะครับ